อาลัย แอ๊ฟ เมคอัพอาร์ติสคนดังจากไปกะทันหันขณะทำงาน อาลัย แอ๊ฟ เมคอัพอาร์ติสมือหนึ่งเมืองคอนจากไปกะทันหันขณะทำงาน สาวงามสวมมงแห่ร่วมงานเพียบเต้นโชว์หน้าโลงเลย เผยเคยผลักดันนางเอกดังเข้าวงการ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่วัดบุญนารอบ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพของนายเฉลิมพล องอาจ อายุ หกสิบเอ็ด ปี หรือที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางคือแอ๊ฟ หัวสะพานราเมศ ซึ่งเป็นเมคอัพอาร์ติสมือหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยคืนนี้เป็นงานบำเพ็ญกุศลศพคืนที่ สี่ โดยแอ๊ฟเป็นสาวประเภทสอง ที่อยู่ในวงการประกวดนางงามระดับต่างๆ และวงการดารา เป็นผู้ผลักดันเบนซ์ ปุณยาพร นางเอกช่องเจ็ดเข้าสู่วงการแสดง จนมีชื่อเสียงถึงปัจจุบัน สำหรับนายเฉลิมพลหรือแอ๊ฟ หัวสะพานราเมศ จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เนื่องจากประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำ ศีรษะกระแทกพื้นขณะเดินทางไปทำงานแต่งหน้าที่อำเภอหาดใหญ่ หลังจากนำส่งโรงพยาบาลแล้วแพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ โดยบรรยากาศภายในงานศพเมื่อคืนที่ผ่านมามีบรรดาเพื่อนในวงการเมคอัพและบรรดาสาวงามที่แอ๊ฟได้เคยแต่งหน้าให้ได้แต่งตัวสวยงาม พร้อมทั้งสวมใส่มงกุฎมารวมตัวเต้นโชว์หน้าโลงศพเนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นคนสนุกสนานชอบการเต้นโชว์ ขณะที่นางสาววารินชินวงศ์นายกอบจนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเพื่อนกับแอ๊ฟมาร่วมแสดงความอาลัยด้วย โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ